เพราะว่ามันก็บ่รู้มันสิไปบอกผู้อื่นไปสวรรค์นิพพานได้จังไดโตมันเองก็บ่ฮู้บ่ได้แหม เนาะ
จูงกันลงนรก
จูงกันลงนรกว่าซั่น
ไก่กับตาบอดอาจารย์เนาะ
ตาบอดจูงตาบอด
นั่นแล้ว พวกข้าน้อยนี่กับพุทธะได้ข้าน้อย ก็ว่างพุทธะลงแล้ว บ่แจ้งสว่างซะแล้ว
จังว่าให้พวกเฮานั่นน่ะให้หาเครื่องอยู่ให้เป็นบัดนี้
แม่น
ให้หาเรือนแห่งใจ
ถูกต้อง
เน้นเน้นเน้นอยู่ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจนี่เอาอุณาโลมเป็นเครื่องเตือนว่า ไปคิดสร้างผู้นั้นไปหักผู้นี้แล้วแสดงว่าไปเกิด พบเกิดแล้วแบบนี้แบบนี้นะ ที่อธิบายอยู่ซุมื้อซุมื้อได้เรื่องนี้เน้นคือหยังนี่
แม่นถูกต้องอาจารย์ถูกต้อง
ถ้าผู้ใดตายในลมหายใจได้บ่ต้องมาเกิดอีกพวกเจ้าบ่คิดถึงคนบ่คิดถึงสัตว์บ่คิดถึงสมบัติ ฝึกทำให้บ่อยทำให้มากมันก็ชิน เมื่อมันชินแล้วมันก็บ่อยากได้หยังเหมือนบ่ได้ใจหยังแล้วมันสิไปห่วงอีหยังเลยนี่กับทรัพย์สมบัติพัสถานลูกเต้าเหล่าหลานสุดท้ายมาก็ตายเสมอกันมันเนาะ
ถือแต่ถึงใจแห่งอาจารย์ถึงใจแห่งคำสอนอันนี้
ว่างออกตัว นั่นแหละจังว่าว่างออก
ค่ะ
ห่วงแล้วก็สิเฮ็ดหยังกับมันได้สิตายอยู่ไหมเนาะ
เนี่ย
แม่นเจ้าค่ะ
ลงอันเดียวกัน
ลงอันเดียวกันนี่แหล้ว
โอ้ยเป็นตาย้าน
อัน
ห่วงมัน ว่างอนาคตให้มันกับลูกเต้าเหล่าหลานนั่นจมให้มัน
แม่น
แต่มันบ่เฮ็ดนั่นน่ะเนาะ มันไม่เฮ็ดก็คือใจดีใจก็ลงคือเก่าเด้นั่นน่ะ
โดย ลงคือเก่า
ถ้ามันบ่เฮ็ดเสียใจสาปแช่งมัน ก็ลงคือเก่าหังลงหนักกว่าเก่าอีก
มันเป็นตาย้านแรงเจ้าค่ะ
ก็อีดีนี่แหละนี่แหละ
นี่อวิชชาเนาะขอหน่อยว่าเนาะ
นี่แหละอวิชชาแห่งความบ่รู้นั่นว่าเอาความรักความปรารถนาหวังดีนี่มาทำลายเจ้าของแต่ละคนเนี่ยตัวหัวใจมันอยู่นี่เห็นบ่
โดย ถูกต้อง
ห่วงพุ่นห่วงพี่มึงเห็นบ้านเขาเป็นเจ้าเป็นนายมึงเห็นว่าเขามีรถมีเรือมึงมานอนตายอยู่นี่เนาะเจ้าของกำลังสั่งเจ้าของกำลังลงนรกบ่รู้เรื่องเด้ ว่าหวังดีกับเขานั่นน่ะ เข้าใจคำว่าผูกพันแต่บ่อะไรบ่นะเห็นว่าสัตว์ เกี่ยวของอยู่บอกมันครึ่งหนึ่งพ่อ จะไปเป็นแทนมันเถอะแล่นหาแล่นเฮ็ดให้มัน ใจเจ้าของห้นรั่วสั่นนั่นแหละนั่น พบเกิดแบบนี้เด้อความรู้สึกที่กังวลย่านแต่ว่าอะไรย่านแต่บ่ดีอยู่นี่ นั่นแหละถ้ามันตายใจขาดตอนนั้นมันไปเลยเด้ นรกเลย
บ่คุ้มค่า
บ่คุ้มค่า <laughs> ว่าให้หาเครื่องอยู่บัด คำว่าเครื่องอยู่นี่เป็นผู้มีจิตหนึ่งเพ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียวเป็นเอกคตาจิต
ค่ะ
เฮาสิซ่อม เอาตัวนี้เป็นเครื่องอยู่เมื่อมีตัวนี้เป็นเครื่องอยู่แล้ว เวลามันคิดออกไปปั๊บ มึงสิไปตายทั้งใดอีก จากว่ามึงสิไปเกิดไปตายทั้งใดอีกมึงสิไปนรกบ่ดึงขึ้นมาสู่ลมหายใจกับอุณาโลม เนี่ยเฮ็ดอยู่ซ้ำนี้ เพิ่นก็บ่ได้ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาอยู่ไสดอก
แม่นเจ้าค่ะ
อันผู้เพิ่นบรรลุแล้วก็เลยเนาะ
แม่น
ค่ะ
คือหลวงปู่หลวงตาเฮานี่แหมหนีเข้าป่าไปผู้เดียวเด้บ่ได้ไปสร้างศาลาพญานาคกับไผเด้เนาะ
ค่ะ
แม่น
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
นี่แหละ
จริงมันก็จริง
ตะกี้บ่ฮู้ว่าแต่
บ่ฮู้ก็สิฮู้ก็
ย่านแต่บ่ได้บุญเฮ็ดหยังก็เลยเนาะไปสนับสนุนอัน
เออ
บาปนำเขาบาปนำเขาซ้ำ
เป็นตาย้าน
บ่จักนี่แหล้วเฮ็ดจังใด
แม่นค่ะ บาปนำเขาซ้ำ
เดี๋ยวก็แล่นไปสมโภชนั่นสมโภชนี่ไปพุทธาภิเษกอยู่นี่
เป็นตาย้านอีหลีเนาะของหลวงตา เพื่อหยังบัดนี้เจ้าค่ะ
เพื่อหยังพวกเจ้า
บ่ฮู้ซ้ำเนาะเจ้าค่ะ
เอาก็เพิ่นว่าบุญเนาะข้าน้อย
ก็นั่นแล้ว
ก็อยากพ้นทุกข์เนาะ
เจ้า ก็ เคยได้ยินบ่
บ่รู้ว่าทุกข์มันอยู่นี่เนาะค่ะ
ค่อยด่าเขาว่าพวกผ้าเหลืองห่มหมาเคยได้ยินบ่ล่ะ
อุ๊ยแม่นค่ะแม่นโอ้
ว่าใส่เขา
อา
แต่เขาไปเฮ็ดนำเอาบาปให้เขาโอ้ยพวกเจ้าของนรกเอ้ยเนาะ
อุ๊ย
แม่น
<laughs> ถูกต้องอาจารย์ถูกต้อง แต่ว่าหายากเด้ออาจารย์
ได้น้อย
หายากเดะผู้สิเอาสัจจะมาเว้าได้อย่างคล่อง
โอ้ยอันเขาย่านคนบ่ศรัทธาเขาข่อยจังบ่ย่านข่อยย่านคนโง่
อุ๊ยถูกต้องค่ะถูกต้อง
นำมาฝึกให้ยาย จับจุดอุณาโลม ฝึกทรงฌานเลยทรงฌานถ้าเฮาบ่มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เฮาสิบ่ฮู้ว่าความคิดของเฮาไหลไปหาผู้นั้นหาผู้นี้เด้แล้วไปสร้างอารมณ์อารมณ์คือตัวภพ
หลับตาอยู่บ่คะ
พอใจมั่งไม่พอใจมั่งเกิด
โอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้แหละคู่น้อยแม่น้อย
ค่ะโอ๊ยสวัสดีค่ะ
ยายน้อยก็เลยแต่ผู้นี้แหละ
ค่ะค่ะ
เฮ็ดจั่งใดน้อค่ะอยาก
จากหยัง
ไปตั้งอยู่ไกลๆอยากไปอยู่โซน
จะเพิ่งอยาก
บ้าน โซน
เดี๋ยว
มันเป็นตัณหา
บ้าน
จะเพิ่งสร้างภพ
เนาะ แม่นแล้วนั่น
ให้ไป
อยากได้ลักษณะนี้เอาไปตั้งไว้โซนบ้านแถวๆบ้าน
เดี๋ยว
อยากมีปัญญาคือเพิ่นอยากมีความรู้คือเพิ่นแต่ว่ามันไกลแต่ว่าไกล
ถ้าอยากมีนั่นน่ะ เฮาต้องหยุดอยากซะก่อนมันมีขึ้นมาเอง
แม่นจ้ะ
แต่บ่มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่มันสิบ่ฮู้จักตัณหาเจ้าของมันไหลไปเลยนี่เห็นบ่อยาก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  แต่เฮาฮู้แล้วเฮาสิฮู้ทันมันเองดอกเอามันกำลังอยากนี่มันกำลังทุกข์อันนี้มึงอยากได้อันนี้มึงก็ทุกข์กับนั่นแนวอยากได้มึงอยากเป็นนี่มึงก็ทุกข์กับแนวมึงอยากเป็นน่ะ
ค่ะ
นั่น สิไปเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าเด็ดขาดเลยแหมทำสมาธิทั้งเบิดนี่ได้หยังไม่ได้อะไรเลย
นั่น
ก็ให้ว่างตัว
ได้แต่ แม่น
ถ้าเจ้าว่าว่างเจ้าก็ไปเกิดนำกับสิ่งที่เจ้าอยากได้
แม่น
จิตติดที่ไหนไปเกิดที่นั่น ความคิดพวกเจ้ามันสิสร้างมโนภาพเจ้าคิดฮอดเฮือนดูถึงปั๊บเนาะ
แม่น
ตายตอนนี้เจ้าก็อยู่เฮือนแต่ว่าจะคิดไว้ว่าสิเกิดเป็นคนอาจจะเป็นขี้เกียจก็ได้แมงมุมก็ได้เด้อ
มีหางก็ได้เนาะ
จังซั่นแล้ว นั่นแหละฝึกง่ายๆอย่าเพิ่งคิดยากเขามื่นตาเห็ดแล้วก็บ่มีพิธีพร้อม ตอนกิเลสเกิดตอนศูนย์คนมีพิธีบ่
บ่หั่นน่ะบ่
บ่ค่ะ
ก็จังซั่นแล้ว คือเพิ่งซั่นอีห่านี่โลดคือกึ่งตาใส่เขากัดแก้ว
สั่นทดๆแล้วค่ะ
สั่นอยู่ซื่อๆหัวใจเต้นตึมๆอยู่จะปาดคอเขา <laughs> อันนี้คือกันธรรมะมันเกิด บ่ก็บ่มีพิธีคือกันนะยายน้อยฝึกให้จะเข้า
มาเอามาตรงนี้ได้เด้อค่ะแล้วก็
มันบ่ได้โดนเด้
ค่ะ
ให้ มันเข้าไปอยู่ในคลิปเดียวพี่น้องลูกหลานก็จะมาไก่เฮาอยู่หั่น
เด้อนั่นเขาเฮ็ดอยู่แล้วนั่นเขาเฮ็ดให้แล้วนั่นน่ะ
เออเอาตรงไหนเอาตรงไหน
เอาอยู่นี่แล้ว
เอาจังซี่เลยเหรอหั่นน่ะ จังได๋
เออ
ออกพร้อม
กูหน่อยว่าเบิ่ง
มันนั่งใกล้ๆกันหันหน้าไปหายายน้อยก็ได้นี่
มากูหน่อยมา
เอาจังซี่ยายน้อยหันหลังให้กล้องให้เพิ่นหันหน้าใส่กล้อง
บอกคะ
เพิ่น ของเฮาบ่อยากออกอยู่แล้วเฮาก็หันหลัง
ยังตามหาอยู่
อันนี้แหละยาย
ก็เลยได้ของจริงเหรอคะ
นี่แหละยายน้อยยายน้อยก็เลย ขนาดปานนี้ข้อยก็ยังด่าอยู่เด้
เอาปิด เอาปิด
<laughs> พวกเจ้าเอ๋ย ข้อยให้เป็นครูฝึกไปแท้ข้อยก็ยังด่าอยู่
เอาน้อมถึงพระรัตนตรัย
บ่ต้องกล่าวเกินหยังเฮ็ดไปโลด
ก็ บ่ต้องกล่าวดอกก็เฮาก็น้อมเพิ่นแหน่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ถึงพระรัตนตรัย
บ่ต้อง <laughs> นี่เห็นบ่
บ่ต้องเลยบ่คะ
เสมอกันเนาะเอาเสมอกันเนาะ
อันนี้แหละ อันนี้เอิ้นละติดพิธีแล้วนี่เห็นบ่นี่
ดินเสมอกันเนาะ
โอเค
ย่ำศูนย์คือบ่กล่าวถึงอันพระรัตนศูนย์นะ
โอเค นอกกันเนี่ย
ถึงใจเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้พระรัตนศูนย์ก่อนว่าพระรัตนะอื่น
แล้ว คือบ่ใส่สุดศูนย์เนี่ยเอาย่ำศูนย์เนาะ
โอเคอ่ะค่ะค่ะอ่ะโอเค
เอาพากันฝึกเราอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
รับตาอยู่บ่คะ
ฟังฟังอย่าเพิ่งเว้า
แม่น้อยจะอธิบายกันเนาะอธิบายเรื่อง วิธีการก่อนนะ แต่ที่วิธีการที่พระอาจารย์ท่านสอนเนี่ยท่าน ให้เราฝึกเนี่ยก็คือฝึกให้อยู่กับลมหายใจนะ ฝึกให้เราอยู่กับลมหายใจใช้กรรมฐานโดยใช้ลมหายใจเป็นหลัก ให้มีสติอยู่กับลมหายใจ ทีนี้วิธีฝึกก็วิธีฝึกที่ท่านให้เราทำก็คือเหลือบตา มองที่ปลายจมูกเหลือบตามองที่ปลายจมูกก่อนนะอย่าเพิ่งหลับตา ค่ะพอเหลือบตามองที่ปลายจมูกแล้วเนี่ยก็สูดลมหายใจเข้าไป หายใจเข้า ค่ะหายใจเข้าเนี่ยเอาใช้คำบริกรรมกำกับเข้าไปด้วยก็ได้ ก็คือหายใจเข้าเนี่ยให้ใช้คำบริกรรมพุทหายใจเข้าไปลึกๆนะคุณแม่แล้วก็หายใจผ่อนลมหายใจออกมาโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกมาโธหายใจเข้าพุทหายใจออกมาโธ ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ พอเราสูดลมหายใจอยู่กับลมหายใจเราหายใจเข้าพุทโธพุทโธไปแล้วเนี่ย ให้แย้มปากออกนิดนึงคำว่าแย้มปากน้อยนึงเนี่ยแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยให้ลมหายใจเข้าไปทางปากแล้วก็ทางจมูกด้วย
แม่น้อยขอ อันเลย FC ไม่ได้ยิน
อ๋อ ค่ะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเราประคองอยู่กับลมหายใจเราได้แล้วเนี่ย ให้แย้มปากออกนิดนึงแล้วก็สืบลมหายใจเข้าไปทางปากแล้วก็ทางจมูกด้วยนะคะคุณแม่ ทีนี้ความรู้สึกอะของลมหายใจเราเนี่ย ลมหายใจเราผ่านตั้งแต่ปลายจมูกถึงสันจมูกแล้วก็ถึงกระดานหน้าผากนะ มันจะเย็นๆค่ะคุณแม่ตั้งแต่ปลายจมูกสันจมูกถึงกระดานหน้าผากแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมาแล้วก็สืบลมหายใจเข้าไปทางปากแล้วก็ทางจมูกนะ ทำไปสัก 4-5 ครั้งนะคุณแม่แล้วความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะถึงกระดานหน้าผากค่ะ พอถึงกระดานหน้าผากแล้วเนี่ยเอาความรู้สึกไว้ที่กระดานหน้าผากเลย ต่อไปแล้วก็หลับตาลงแล้วก็รู้ลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปเรื่อยๆ ค่ะและที่แต่ความรู้สึกเราให้อยู่ที่กระดานหน้าผากแค่นั้นคือจุดอุณาโลมนะคะแล้วก็เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือรู้ลมหายใจไปทีนี้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกโดยมีคำบริกรรมกำกับไปด้วยพุท โธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เห็นความคิดผุดขึ้นมา ความคิดที่เราไม่มีเจตนาในการคิดที่มันผุดขึ้นมาเราไม่ต้องไปสนใจแค่เห็นเฉยๆนะเห็นความคิดนะ เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คืออยู่กับลมหายใจ ค่ะเราระลึกเลยค่ะเราระลึกไว้เลยว่าเราจะอยู่ลมกับลมหายใจเราเท่านั้นนะคะคุณแม่ค่ะ เรามีลมหายใจเนี่ยเป็นหลัก เป็นหลักให้มีสติมีที่เกาะก็คือลมหายใจค่ะ ค่ะ ขอคุณแม่ลืมตาก่อนนะคะ แม่ลืมตาก่อนนะคะค่ะเหลือบตาลงค่ะคุณแม่ เหลือบตาลงมองที่ปลายจมูกนะคะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท หายใจเข้าพุท หายใจออกโท ค่ะ ค่ะหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆนะคะคุณแม่ค่ะ เหลือบตาลงที่ปลายจมูกค่ะมันจะมองเห็นปลายจมูกเนี่ยค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเหลือบตามองที่ปลายจมูกแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆนะคะคุณแม่ ค่ะ อยู่กับลมหายใจนะคะ ค่ะเห็นความคิดผุดขึ้นมาไม่ต้องแบบ วิ่งตามความคิดนะคะไม่ต้องส่งกระแสไปตามความคิดเรานะคะเราบอกเราเลยว่าเราจะอยู่กับลมหายใจเท่านั้นนะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะแย้มปากออกนิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะสืบลมหายใจเข้าไป ลึกๆผ่อนลมหายใจออกมาค่ะแล้วสูบลมหายใจเข้าไปอีก ผ่อนลมหายใจออกมา สูบลมหายใจเข้าไปอีก ผ่อนลมหายใจออกมาค่ะ ความรู้สึกเย็นๆมันจะเป็นนึบๆอยู่กลางหน้าผากนะคะเอาความรู้สึกเราไว้ที่กลางหน้าผากเลยหลับตาลงเลยค่ะ หลับตาลงเลยนะคะค่ะ แม่หลับตาให้สนิทเลยนะ ถ้าตากระพริบกระพริบเนี่ยมันจะไปตามความคิดนะคะ ค่ะความคิดมัน พอความคิดเราเยอะเนี่ยบางทีมัน จะส่งกระแสไปตามความคิดด้วยค่ะ ให้เราอยู่กับลมหายใจแค่นั้นนะคะคุณแม่ค่ะ หายใจเข้าไปเข้าพูดหายใจออกโท ไปเรื่อยๆได้ยินเสียงอะไรก็ตามไม่ต้องส่งจิตออกมาคิดตามเสียงนะคะ ได้กลิ่นอะไรก็ตามไม่ต้องส่งจิตออกมาคิดตามกลิ่นว่าเอ้ยกลิ่นอะไร คือเราไม่ต้องไปคิดอะไร เราไม่ต้องส่งจิตออกมาคิดในเรื่องราวต่างๆที่เขามากระทบสัมผัสนะคะ ค่ะมีหน้าที่อย่างเดียวคือมีสติอยู่กับลมหายใจค่ะ แรกๆเนี่ยอยากจะแนะนำคุณแม่เนี่ยหายใจลึกๆนิดนึงให้สัมผัสกับลมหายใจเราได้ด้วย นะคะ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยให้สัมผัสกับลมหายใจได้ด้วย ค่ะถ้าเราสัมผัสกับลมหายใจเราไม่ได้เนี่ยบางทีมันจะไปตามความคิดค่ะ ค่ะ ความคิดแรก ความคิดที่ผุดขึ้นมาเนี่ย เราไม่มีเจตนาในการคิดนะคะ มันเป็นแค่สัญญาจำ สัญญาจำที่มันผุดขึ้นมาเป็นความคิดนะคะ ถ้าเราไม่เปิดเข้าไปปรุงแต่งในความคิด ภพก็ไม่เกิดในใจเรานะคะคุณแม่ค่ะมันก็แค่ความเกิดดับของความคิดแค่นั้นเอง ค่ะเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คืออยู่กับลมหายใจนะคะ ถ้าความรู้สึกของคุณแม่ยังไม่ถึงกระดานหน้าผากนะคะคุณแม่สืบลมหายใจเข้าไปลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าถึงแล้วเอาความรู้สึกไว้ที่กระดานหน้าผากเลย ค่ะ ความรู้สึก ที่จุดอุณาโลมที่กระดานหน้าผากเนี่ยก็คือที่จุดอุณาโลมที่พระอาจารย์กำหนดไว้เนี่ย ก็คืออาการปิติหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เราอยู่กับลมหายใจเรานะคะ ถ้าเราประคอง อยู่กับลมหายใจ ค่ะ ประคองสติให้อยู่กับลมหายใจเนี่ยค่ะอาการปิติจะเกิดขึ้นมาค่ะ ก็คือ รวมความรู้สึกของอาการปิติทั้งหมดเนี่ยไว้ที่จุดอุณาโลมก็คือที่กระดานหน้าผากนะคะ เพื่อทรงให้เป็นจิตเดียวอารมณ์เดียวนะคะให้ตั้งมั่นอยู่จิตเดียวอารมณ์เดียวค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยประคองจิตเราไว้ที่จิตเดียวอารมณ์เดียวนะ มันก็เลยไปโกรธไปโลภไปหลงไปรักไปชังไปพอใจไม่พอใจไปยินดียินร้ายในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ค่ะเพราะว่าจิตเราไม่มีที่สติเราไม่มีที่เกาะนั่นเองค่ะไม่มีที่อยู่ของใจเรานะคะมันก็เลยไหลไปตามความคิดความรู้สึกเราค่ะ ทีนี้พอเราตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจแล้วก็ประคองจิตให้อยู่กับให้ประคองสติให้อยู่กับลมหายใจ ค่ะใจเราก็เหมือนมีที่อยู่ค่ะดังนั้นเนี่ยที่จุดอุณาโลมเนี่ยจึงเป็นเรือนพักของใจเรา คือวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของใจเรานะคะ ค่ะ แม่สูดลมหายใจเข้าไปพูดลึกๆค่ะ ผ่อนลมหายใจออกมาค่ะ ลืมตาค่ะคุณแม่ แม่ลืมตานะคะ ค่ะค่อยๆลืมตานะคุณแม่ค่ะ ค่อยๆลืมตา แม่เป็นไงบ้างคะ ค่ะ แม่เป็นไงบ้างคะ อยู่ได้ไหมอยู่กับลมหายใจเราได้ไหม เนี่ย ให้ใช้ลมหายใจเป็นที่เป็นเครื่องอยู่ของใจนะคะคุณแม่ทีนี้นะแม่จะทำหน้าที่การงานอยู่ก็ตามเหมือนกับลูกๆเขาล้างถ้วยล้างจานอยู่อย่างเงี้ยนะคะพอเขามีที่อยู่ของใจเนี่ยเขาก็จะ ส่งที่จุดอุณาโลมแล้วก็ลมหายใจใครมีหน้าที่การงานก็ทำไปทำไปทำไป ไม่ส่งกระแสไปตามความคิดความรู้สึกของเราเหมือนเดิมค่ะไม่ส่งจิตออกไปคิดให้เกิดความพอใจไม่พอใจ ถ้ารู้ตัวว่า เริ่มปรุงในความคิดแล้วเนี่ยให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้กลับมาอยู่กับลมหายใจแค่นั้นค่ะคุณแม่สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเลย สูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยอาการปิติเราเกิดขึ้นมาแล้วนะขนลุกแล้วนะใช่ไหมคะ คุณแม่ถึงไหมจุดอุณาโลมเมื่อกี้ ถึงจุดอุณาโลมไหม เนี่ยคุณแม่เอาความรู้สึกไว้ตรงนี้เลยนะ แล้วมีหน้าที่ประคองลมหายใจเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะลืมตาก็ได้ลืมตาเนี่ยมองอะไรก็ตามคุณแม่ไม่ต้องไปคิดตาม ไม่ต้องไปคิดในสิ่งที่เราเห็น มองเห็นอะไรก็ตามได้ยินเสียงอะไรก็ตาม คุณแม่ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องส่งจิตออกไปคิดค่ะคิดตามในสิ่งที่เราได้ยินในสิ่งที่เราเห็น ให้เรามีหน้าที่อยู่แค่ลมหายใจเรานะคุณแม่ ค่ะจนลมหายใจเรามีกำลังทุกอิริยาบถนะคุณแม่ อิริยาบถไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนในสัมปชัญญะต่างๆที่เราทำหน้าที่การงานอยู่ ค่ะระลึกได้ให้กลับมาอยู่กับลมหายใจสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเลยค่ะคุณแม่ เนี่ย ค่ะถ้ามัน ช่วงอยู่คนเดียวนั่งสบายสบายให้นั่งสูดลมหายใจให้รู้ลมหายใจตัวเองนะ ทีนี้มันจะเคยชินกับการเข้ามาอยู่กับลมหายใจทีนี้นะ ค่ะเมื่อก่อนเราเคยชินกับความคิดใช่ไหมคุณแม่ เคยชินกับเรื่องของความคิดนะพอมันคิดแล้วมันก็เพลินในความคิดนะคุณแม่นะโดยเฉพาะเรื่องที่เราชอบนะ ทีนี้ให้มีสติกลับมาอยู่กับลมหายใจแค่นั้นค่ะ ค่ะ ถ้าเราอยู่กับลมหายใจมีสติอยู่กับลมหายใจ เห็นความคิดผุดขึ้นมานะคุณแม่ เห็นความคิดผุดขึ้นมา ถ้าเราทันความคิดเนี่ย เราจะไม่เข้าไปปรุงกับความคิดนะคะ ไม่เข้าไปปรุงต่อในความคิดนะคุณแม่ ค่ะพอเห็นความคิดเกิดเนี่ยความคิดนั้นจะดับ เป็นธรรมชาติของความคิดที่มันเกิดขึ้นเองแล้วมันก็ดับเอง แต่ถ้าเราไปเห็นความคิดเกิดแล้วไปคิดต่อกับความคิดนี่ มันจะเป็นตัวเชื่อมต่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกละเพราะมันเป็นตัวปรุงแต่ง เป็นตัวปรุงความคิดค่ะพอปรุงในความคิดแล้วนะมันก็จะเกิดความพอใจไม่พอใจก็คือเกิดความรู้สึกเกิดอารมณ์ ในความคิด แต่ถ้าคุณแม่แค่เห็นความคิดคุณแม่ไม่เข้าไปคิดต่อในความคิดก็ไม่เข้าไปปรุงในความคิดไม่มีความรู้สึก มันจะไม่มีความรู้สึกเกิดค่ะคุณแม่มันจะไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกพอใจไม่พอใจในความคิดนะ ภพก็ไม่เกิด ก็ไม่มีภพเกิดในใจเรา เราแค่อยู่กับลมหายใจเนี่ยเห็นไหม ที่ท่านพระอาจารย์ท่านแสดงธรรมไว้ว่าบุคคลผู้ ใช้กรรมฐานอานาปานสติกรรมฐาน ตั้งมีสติตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจตัวเอง ถึงหมดลมหายใจไปก็ไม่กลับมาเกิดนะคุณแม่ ค่ะเพราะจิตไม่มีที่เกาะไงไม่เกาะไปตามอารมณ์ค่ะไม่เกาะกับอารมณ์ ค่ะพอไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกก็ไม่มีภาวะแห่งภพเกิดขึ้นในใจเรานะคะ นั้นเนี่ยใครที่ตั้งมั่นนะอยู่กับลมหายใจตัวเองได้แล้วหมดลมหายใจ ขาดใจกับลมหายใจตัวเองเนี่ยไม่ต้องกลับมาเกิดนะคุณแม่ ไม่ต้องไปคิดถึงอะไรนะ ค่ะไม่ต้องไปคิดถึงอะไรเลย แค่มีหน้าที่อย่างเดียวคืออยู่กับลมหายใจ ทีนี้เราจะทำยังไงเราจะอยู่กับลมหายใจเราได้เราก็ต้องอาศัยการฝึกให้ชินค่ะ เราต้องอาศัยการฝึกใจเราให้ชินกับลมหายใจนะอยู่กับลมหายใจ คุณแม่ลอง เนี่ยนั่งดูตัวเองก็ได้นั่งสูดลมหายใจเข้าไปพูดโทพูดโทมันไม่มีสุขไม่มีทุกข์นะ ใช่ไหมคะคุณแม่ มันไม่มีความรู้สึกว่าต้องไปพอใจไม่พอใจกับเรื่องราวอะไรต่างๆนะคุณแม่เนาะ ค่ะที่อยู่กับลมหายใจตัวเองเนี่ย ค่ะ แต่ถ้ามันมีความช่วงไหนที่มันมีความคิดเยอะๆให้สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเรากั้นไว้ เราค่อยผ่อนลมออกมา แล้วสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆอีกเรากั้นไว้ผ่อนลมหายใจออกมา ช่วงที่เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆกั้นไว้เนี่ยมันจะไม่มีความคิดเกิดคุณแม่ถึงจะคิดยังไงมันก็ไม่มีค่ะ เนี่ย มันเป็นการหยุดความคิดได้ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะหยุดความคิดเราได้ยังไง การที่เราจะหยุดความคิดไม่ใช่ว่าไม่ให้มีความคิดเลยนะคุณแม่ เพียงแค่เรามีสติอยู่กับลมหายใจแล้วเห็นความคิดผุดขึ้นมา เห็นความคิดผุดขึ้นมาเนี่ย พอเห็นปุ๊บเนี่ย เราไม่ไหลไปตามความคิดความคิดนั้นดับนี่คือการหยุดคิดแล้วนะการหยุดความคิดเราแล้วนะ นี่คือการหยุดความคิดเรานะคะคุณแม่ เนี่ยไม่ใช่ว่า จะต้องไม่มีความคิดเลยนะคะ ค่ะ คือเราจะไปบังคับมันไม่ได้ความคิดเนี่ย เราจะไปจัดการไม่ได้เราจะอยากไม่อยากไม่ได้ว่าไม่อยากคิด ไม่อยากให้มันคิด หรืออยากคิดมันก็ไม่ได้นะ มันจะไปบังคับว่าไม่อยากให้คิดเนี่ยก็ไม่ได้อีก ค่ะ มันเป็นธรรมชาติที่มันผุดขึ้นเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับของมันเองถ้าเราไม่เข้าไปปรุงแต่งในความคิดนั้นนะคะ เราจะหยุดความคิดเราได้ โดยวิธีไหนก็โดยที่เรากลับเข้ามาอยู่กับลมหายใจเราเท่านั้นค่ะคุณแม่ จนลมหายใจเรามีกำลัง ค่ะมีสติค่ะ แนบแน่นอยู่กับลมหายใจนะทีนี้นะ ค่ะทีนี้ช่วงที่เราฝึกอยู่เนี่ยช่วงที่เราฝึกอยู่กับลมหายใจเราเนี่ยบางทีมันอาจจะมีอาการ บวมๆปวดๆมันก็ที่หัวบ้างคุณแม่ไม่ต้องไปคิดว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเป็นอาการของการอยู่กับลมหายใจ การอยู่กับลมหายใจเรานะคะ ค่ะเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือรู้ลมหายใจเข้าไปพูดโธพูดโธพูดโธแล้วมันจะปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะ ถ้ามีอาการปิติเกิดขึ้นนะ ถ้านั่งสมาธิอยู่เนี่ยอยู่กับลมหายใจแล้วก็ทรงฌานทรงฌานก็คือมีอาการปิติเกิดขึ้นที่จุดอุณาโลมนะคะมีอาการปิติเกิดขึ้นจุดที่จุดอุณาโลมเนี่ย ค่ะมีอาการขนลุกขนพองคุณแม่ไม่ต้องคิดอีกนะว่าเอ๊ะอาการนี้มันเกิดจากอะไร อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นทางกาย เรามีหน้าที่มีสติอยู่กับลมหายใจไม่ต้องคิดสงสัย พอเราคิดสงสัยปุ๊บนะมันจะหลุดออกจากลมหายใจ พอหลุดออกจากลมหายใจเนี่ยมันจะหลุดออกจากจุดอุณาโลมด้วยเห็นไหมมันขาดความตั้งมั่น มันขาดความตั้งมั่นไงคุณแม่ มันออกมาคิดไง พอมันออกมาคิดปุ๊บเนี่ยมันจะลืมลมหายใจทันทีนะคะคุณแม่ ค่ะ คุณแม่ล่ะคะเป็นไงบ้าง คุณแม่คะ ค่ะคุณแม่เป็นไงบ้างคะ เนี่ยอยู่กับลมหายใจได้แล้วเราไม่อยากออกมาเลยนะ <laughs> เนี่ยมันดีอย่างนะลมหายใจนะการอยู่กับลมหายใจเราได้เนี่ย มันจะไม่อยากพูดอยากคุยอะไรกับใครอะนะค่ะ
เป็นแล้ววันบาดนี้
เจ้าค่ะมันเป็นอยู่เจ้าค่ะ
เป็นแล้ว
ค่ะ นี่ไม่ยอมออกมาเลย
โอ้บ่อยากรับลึกเลยเพิ่น เขาสอนหลักการให้แล้วเฮ็ดเป็นแล้วเขาถึงเมื่อได้บาดนี้
ค่ะ
บ่ให้อยู่เด้ โอ้มื่นตาแล้วบัดตา มันลึกมันเย็นล้ำลึกเข้าไปว่าบาด
ค่ะ
มันสบายเจ้าค่ะ
มันบอกบ่ถูกอาจารย์อธิบาย
อธิบายบ่ถูกเนาะ
มันเป็นนวลๆอยู่นี่
คงเป็นมวล
มันนวงอยู่นี่มันเนินอยู่นี่
นั่นแหละนุ่มนิ่มนุ่มนวลอันนั้นแหละอุณาโลมอันนั้นแหละอาการปัสสัทธิ คือเอาความสงบเย็นที่มันมาร่วมตัวกันแล้วเอาขึ้นไปไว้หน้าผากเอาไว้เตือนตัวเองถ้ามันเป็นจังซี่ปึ๊บพวกเจ้าบ่เกิดกันแล้วกันน่ะ เอาซ้ำนี่แล้วบ่ต้องมีหยังมากหรอก
สาธุเจ้าค่ะ
พวกเจ้าบ่คิดฮอดไผได้ตอนที่มันเป็นแม่นบ่สั่น
บ่
บ่คิดฮอดไผบ่คิดฮอดงัวฮอดควายฮอดสัตว์ฮอดคนฮอดสัตว์สมบัติสิ่งของเรื่องราวต่างๆบ่คิดฮอดเลย
บ่มีค่ะหน่อย
นั่นสำบายบ่ล่ะ
สำบายค่ะ
เอาอยู่แค่นี้เท่าตายชื่อไว้บาด
ง่ายก็ง่าย
เท่านั้นแล้วบ่ซั่นสิด่าคนว่าถ้าอันบ่เป็นซ้ำนี่ไปตายซะเด้อยังบ่ซั่นสิว่าบ่ ยินอยู่ว่าแม่นบ่ไปตายแล้ว
ทั้งได้ยินทั้งฟังข้าหน่อยก็ฝึกอยู่ทุกขณะข้าหน่อยเพราะว่าอาจารย์บอกปึ๊บอะ ออกจากกองกามเนาะเขาเรียกกองกามเนาะเป็นการค้าขายนะอาจารย์
เออ เออ อืม
ออกจากหันปึ๊บกลับเข้าบ้านอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็ฟังอาจารย์ปึ๊บเข้ามากันปฏิบัติเลยค่ะ
อืม อืม
ทุกวัน
อืม
ทุกที่ว่างเลย
แม่นถ้าบ่คุยกับไผเหลือเบิ่งปลายจมูกปั๊บโลดเด้อบาดนี้มันเป็นแล้วมันง่ายๆเด้อบาดนี้เหลือบตาลงปลายจมูกปั๊บเป็นปั๊บโลดเนาะ
บ่ ค่ะ ข้าหน่อยก็ว่ามันบ่เป็นเรื่องยากเด้
เว้ยว่าซั่นสิว่ารวบรวมมาให้แล้ว
แม่น
กลั่นกรองมาให้แล้วถ้าบ่เป็นซ้ำนี้น่ะไปตายซะ
ถูกต้อง
<laughs>
บ่มันไปตายอยู่แล้วอาจารย์มันเกิดมาตายซะหน่อยนะ
แล้ว ถ้ามันบ่ตายก็ฆ่ามันตายซะก่อนจักบ่มันจักบ่บาปหลาย
ถูก ต้อง นี่ค่ะ
เอาคุยกันซะบัดนี้เข้าใจดีแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
คุยกันจักหน่อยก็ได้หรอก
ค่ะค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะ ต่อไปมันจักหายรถอันซ้ำนี้เฮ็ดบ่ได้หรอก